สวัสดีครับท่านผู้ชม นะครับ ค่ำคืนนี้เราก็มีของดีนะครับ <laughs> ของดีที่ท่านผู้ชมต้องถูกใจ นี่ไงล่ะครับ พระสมเด็จ วัดระฆัง พิมพ์ปกโพนะครับ นี่เป็นยังไง หนึกนุ่ม ตรงตามตำรา ของสมเด็จวัดระฆัง เห็นกระเบื้องไหมครับกระเบื้องเม็ดโตๆกระเบื้องกำแพงเพชร นี่รอย อะไร นะครับนี่ มวลสาร หนึกนุ่ม พิมพ์ทรงที่ สวยงามนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ปรกโพ โพเก้า โพเจ็ดนะครับโพเจ็ด สวยนะครับพระองค์นี้ เนื้อจัดจ้านทีเดียวนะครับ ดูด้านข้าง โดยทั่วไปนะครับเขาเรียกว่า เนื้อเทียนชัย นะครับเป็นเนื้อเทียนชัย นะครับเนื้อเทียนชัยนี่ก็จะ มีมวลสารเนื้อใส จะเห็นมวลสารได้อย่างชัดเจน นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผงอิทธิเจ ผงปัทมัง ผงตีนิสิงเห ผงมหาราชนะครับ ทั้งหมดก็ผงพุทธคุณ ทั้งหมดก็มีอยู่ด้วยกัน5ผงวิเศษ นะครับ แล้วก็ยังจะมีนะครับ หินนะครับพลอย สีต่างๆนะครับเม็ดดำเอ่ยเม็ดแดงเอ่ย น้ำมันจันทร์น้ำมันหอม มวลสารต่างๆนะครับ มากเหลือเกิน นะครับ มวลสารก็เยอะเกสรดอกไม้ นะครับสำหรับปรกโพองค์นี้นะครับ เป็นพระที่ ดูง่ายนะครับ พิมพ์ถูกต้องทุกประการ นะครับนี่ ดูเส้นรองนะครับผ้ารองใต้ตัก ขององค์พระนะครับ มีผ้า เส้น เส้นใต้ก็เปรียบเสมือนเป็นผ้ารองนะครับเส้นใต้ เห็นชัดนั่งขัดสมาธินะครับปลายพระบาททั้งสองข้าง นะครับเห็นชัดเจน นะครับ นั่งในท่าสมาธินะครับ ดูลำแขนเป็นกล้ามน้อยๆนะครับ ไหล่ทั้งสองก็ทิ้งตรงลงมา หักศอกสวย นะครับ แล้วก็ดูฐานเขาเรียกว่าคมขวานฐานสิงห์ นะครับฐานแบบนี้นี่เห็นไหม นะครับเหมือนคมขวานนะครับ แล้วก็ชั้นล่างสุดฐานชั้นล่างนี่ เป็นแบบ ทึบนะครับทึบตึบตัน แล้วก็มีคล้ายๆตรงนี้ คล้ายๆท่อ คล้ายๆท่อเชื่อม นะครับตรงนี้เป็นจุด สังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับ ในพิมพ์ทรงนี้นะครับ แล้วก็ดูซุ้มนะครับ ซุ้มหวายผ่าซี่ เกศทะลุซุ้ม นะครับพระองค์นี้ พิมพ์สวยถูกพิมพ์ นี่ดูด้านข้างนะครับ ด้านหลังก็โอ้โห รอยปูไต่รอยนอนด้น มีให้ทั่วดูทั้ง เต็มองค์ นะครับ พระองค์นี้เขาเรียกว่าพิมพ์ปรกโพเนี่ยท่านผู้ชมเพื่อนๆดูเห็นไหมครับรอยอะไร รอยปูไตนะครับดูเนี่ยไตไป ทั่วแผ่นหลังองค์พระเลย นะครับโอ้โห พระองค์นี้เขาเรียกว่าเนื้อเทียนชัย นะครับเป็นพระเก่า นะครับ ความเก่าขององค์พระสามารถที่จะสัมผัสได้นะครับ สัมผัสได้ด้วยดวงตา ของเรานี่แหละนะครับ เขาเรียกว่าแท้ตาเปล่า นะครับถ้าได้มีโอกาสเอากล้องส่องเนี่ย ท่านผู้ชมจะพบว่าโอ้โห พระองค์นี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะ ผ่านการ ปิด ลงรักมานะครับ ลงรักมาแต่ว่า ตอนนี้นะครับรักก็ได้ล่อน หลุดไปเกือบหมดแล้ว เหลือติดไว้บ้างในบางส่วนที่ลึกจริงๆ นะครับอย่างเช่นในวงแขน หรือว่าตรงเกศนะครับ พระองค์นี้ จัดว่าสมบูรณ์นะครับ สวยนะครับ นี่ ถูกพิมพ์ นะครับพระสมเด็จนั้นนะครับถ้าถูกพิมพ์แล้วก็โอเคนะครับ ติดตามกันต่อไปได้นะครับ สวัสดี